ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูรายการ S Z B TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นโปเกสโปเกสก้า ตามตาม เดี๋ยวสะอึกสะอึกตามการ ตามคำขอของเพื่อนที่โรงเรียน วันนี้ผมเอ้ยเพื่อนที่โรงเรียนบอกว่า ให้แค่เกมโปเกสก้าหน่อย เอ้ยตามคำขอแล้วครับ ถ้า ถ้าผมอาจพูดติดกันขออะไรด้วยครับสะอึกนะ สะอึกไม่หายเลยนะไม่ ไปเริ่มกันเลย นี่ตามคำขอของเพื่อนนะ ประเด็นผมไม่น่าผมอาจจะ อัดคลิปหนึ่งถึงหรือสองคลิปนี่แหละครับ อ่ะบอกบอกสก้านะ นี่ของผมนะ ใครอยากแข่งกับผมก็มาได้ ได้นะครับ นี่ผมมีตัวกากากเป๊กากากครับ โอเค โอเค หืม โอ้ โอเควันนี้เราจะทำอะไรดีในเกมโปเกสก้า เอามารับ quest หน่อยก็แล้วกัน ไม่ เคยบ้าง เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเก้าห้าสี่ผมมาจับเคสล้มเสือดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เก้าห้าสี่ ตอนเช้าหรือตอนบ่ายเดี๋ยว ตอนบ่ายเดี๋ยวผมค่อยมา น่าจะเป็นตอนเช้าไม่ว่างตอนเช้าผมนั่ง เรียน โอ้เสียดายอ่ะ ไม่เป็นไรโอเค โอเคผมจะ ที่ผมมีคือลิซอน เมกานะครับ ลิซอนเมกาเอ็ก นะครับ เมกาเอ็ก ผมก็อัปเดตมาแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวจูไข่จูไข่นะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเมกา มันอยู่นะ แล้วก็มิว มิวนะครับ มิวนี่ก็ไม่ได้ค่อยใช้ครับต่อไปคือ อืมอะไร จำชื่อตัวนี้ไม่ได้เอออะไร เออ เออชื่อชื่อตัวอะไรวะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลย นะครับผมลืมนะครับถ้าใครรู้นะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิป บอกผมหน่อยครับต่อไปลูเกียนี่เติมนะ นี่คือเติมมือครั้งแรก จะได้ลูเกียนะครับ เติม เติมครั้งแรกจะได้ลูเกียนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ของก่อน ก็เติมมือครั้งแรกจะได้ลูเกียต่อไปไลชู มาจากพิคาชูแล้วก็ ตัวอะไรไม่รู้จะไม่ได้ใครบอกด้วยทีครับ ไลชูครับ ต่อไป คือเอ่อ อะไรลืมอีกแล้วใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะ ต่อไปนี่ตาไฟครับผมกำลังจะเข้าใจตัวนี้เองนะครับบอกว่าตัวนี้เทพแบบ แต่ก็เทพ จริงนะครับ แต่ผมรู้ว่ามันเทพตัวเดี๋ยวบอกให้บอก นี่ผมกำลังพัฒนาหา ขาดนี่อยู่อ่ะสีฟ้าฟ้า น้ำสี สีน้ำเงินอ่ะโอเคต่อไปคาแม็ก ผมมีครบเลยนะลิซอน แล้วก็คาแม็กแล้วก็ฟูจิบานะ นะฟูจิบานะเนาะคาแม็กนะ ตอนนี้ก็เลเวลเยอะแล้วอัพ ต่อไปอันนี้ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ เราที่ไฟก้อนนะครับ แล้วก็ริโอรุ เดี๋ยวแล้วก็อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ ลืมแล้วนะครับ ก็มาคราวนี้เอาไปดูว่า ไอ้เจ้าไก่นี่มันมีอะไร กดไปที่ ชิปนะครับ โอ้เสืออย่างแรงเลยวันนี้ มันเป็นมันเป็นโปเกมอนนี่ เขาว่ามันเทพได้ไงอ่ะ เขาว่ามันเทพได้ไงอยากรู้อ่ะ บอกด้วยนะมันเทพยังไง แต่จริงนะมันอยู่ในคลิปนี้ โอ้ เดี๋ยวหาภารกิจก่อน นี่มันกิจใช่ไหมเนี่ย โอเค ทีนี้ผมไม่ได้มาอ่ะไม่ได้มาเล่นนะแค่มา เด็กละสื่อละ มารีวิวตัวละครของผม แล้วผมก็จะเป็นแก๊งแมกมาแล้วก็โปเก อีกแล้วโปเกมอนของผมนะครับ ตอนนี้สะอึกมากขอ ปิดคลิปไปหาสะอึกก่อนนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าชอบเออถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับให้ถึงที่ถึงสิบไลค์ชอบ ถ้า ถ้าได้ก็ฝากฝากฝาก ตามด้วยนะครับ ฝากติดตามให้คลิปนี้ถึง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 ร้อยสิบไลค์ดู อีกละ ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับถ้าคลิปน่าเบื่อหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ